ขึ้นมาแล้ว
Annihilation.
เลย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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
วันหนึ่ง
มาตายมาตาย มาตาย
เอาดิพูดดิพูดดิพูดดิเดี๋ยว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  ไหนอะเอาดิไปดิ
Annihilation.
มังกรมังกรมังกรเข้าบนมีอะไรเก็บของเลย
เดี๋ยวไปคิวดิไปคิวโดน
วงเปิดกลัว
เอ้าไปเลยนะไปเลยไปเลยไปเลย หัว หัวอีกหนึ่ง ตัวนี้ตายเนี่ยพวกเขาอะ หัวหัวแตก
Annihilation.
หัว แตกกูไม่ได้ภูมิ โอ้ไก่ยิงกูตาย ภูมิใส่สวยเอาต่อไปภูมิมาเก็บของภูมิ เอาเลย นี่เหรอ อุ้ยจะตายน่ะ
ไก่ขึ้นไปเก็บของนะ
ทันไหม ทันไหมภูมิ ไปได้
Double tap.
สวย ใจเย็น หิวของจัด ยัดเนี่ย อุ้ย
Annihilation.
เวอร์ภูมิต้องแบ่งสักเซตอะภูมิ เดี๋ยวลองลองนะ สวย สวยภูมิยิงช่วยได้ภูมิภูมิ
Annihilation.
เนี่ยตรงตรงตรงเสากลางอะ
ลงรถลงรถอ่ะ
โอ้ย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 พี่คิวมีตัวล็อกเยอะพี่คิวมีตัวล็อกเยอะพี่คิวโอ้ยแต่
รอรอรอ
Annihilation.
เอาไงยิงไป
เก็บได้ครบเก็บได้ครบ
สี่ชั้นสามกูบังให้มันตกภูมิตกชั้นสองเลยตกชั้นสองเลยภูมิดักเลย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  แทงนะ เอาที่บ้านก่อน เว้น สวยภูมิเข้าหน้ากู มันยิงไงวะ
ยาก่อนพี่เอาตังค์ขึ้นก่อนเก็บกระสุน หลามอะ
ฮะ ตัวภูมิ
กล่องจะเต็มเนี่ยถ้ากล่องเราเหลือเต็มคือแตกนะพี่เห็นปะ
คือยังไงนะ
กล่องถ้าเห็นหลอดเหลือตรงกลางจอไหมถ้าพี่ยิงครบอ่ะ
ได้ฟรีสี่สิบนัดอ่ะพี่เต้ย
เออยิงฟรีสิบนัดยิงกล่องยิงเลย
มองผมจะมองอีก
จะไปหามันเอง
เอ้ยแต่คูณสามด้วย
เรามาภูมิเราไปภูมิเราไปภูมิลง
หัวสาม
ไหวเพื่อนไหวเพื่อนไหว
กูเก็บหมดอุ้ยอุ้ย
กูใกล้ๆภูมิกูใกล้ๆวิ่งอยู่
แล้วทำไมมันเปลี่ยนปืนวะ
วิ่งอยู่ภูมิวิ่งอยู่วิ่งอยู่ใกล้ๆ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 ใกล้อยู่อยู่อยู่
ปืนฟรี
รับจุดเสริมยิงแล้วมีคูณสามเดี๋ยวนะเว้ย
Serial killer.
ผมมันกับเสียภูมิหมดไอ้เหี้ยกูบอกเลย
โอ้ยภูมิเลือดมันหายพร้อมกันเลยเหรอไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
วันนั้นไอ้ภูมิไอ้ภูมิเจอแปดพันเนี่ย
อย่าหาว่ามันเด็ดนี่
ไอ้ภูมิกูลงมาแล้วเพื่อนภูมิภูมิ
เมาดิเอากูเล่นอยู่
ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยไกลว่ะ
กูได้จริงนะ
เฮ้ยสวยเพื่อนเฮีย
มันมืดทุกตัวเลยอย่าไปตายภูมิเราเดี๋ยวนะก่อนมาละตัวตัวตัวโอเคเราก่อนเราก่อนตั้งดูก่อน
Ultimate warrior.
ได้ได้ได้ปูปีปูปีปูปีมาดิตัวหัวหัว
Annihilation.
ตัวตัวหัวหัวแตกทุกเม็ดอ่ะลิงลอยเท่าไอ้พี่เต้ย
อะไรวะภูมิพูดเลย
พี่ได้เมื่อกี้พี่ได้แล้ว
จบเลยเหรอ
ร้อยเท่าไงแต่เป็นบาท
ร้อยเท่าหมดไปแล้วร้อยบาทอ่ะ
ถ้าได้สามถ้าได้สามร้อยเท่าก็สามร้อย
ไอ้ภูมิเดินกระตุกนะ
ไอ้ภูมิของของของ
โอ้ยยิง
เก็บไปภูมิ
สี่ห้าร้อยอะไรเงี้ยดิ
Annihilation.
เอ้ามึงได้สองพันใหม่ดิ
เซตสองเซต
ลงไปละแย่
ไม่ไม่ตายกูไอ้สัสเอาสี่เส้นรันนะกูไม่เล่นอยู่เนี่ย
ภูมิ
Annihilation.
ไปดับว่ะ
ดีก่อนภูมิแล้วต่อก่อนวิ่งอยู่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 วิ่งล็อกไปวิ่งล็อกไป
เฮ้ยมันเก็บมันยกตู้ไปแล้วพี่ภูมิ
มันมันไม่ได้มีตัวเดียว
มันดักไปดักอยู่ในบ้านดักอยู่ในบ้านระวัง
ไปเลยจะเลยมันจะปีนขึ้นมาหัวตาย
รีบลงรีบลงเก็บแล้ว
Annihilation.
อุ้ยสองตัว
อ้วนมืดไม่รอดเลยกูตาย
ข้างนอกพี่คิวข้างนอก
ไก่ยิงฟรีไก่ยิงฟรีแล้ว
ตายไปเลย
เอ้ยไก่ยิงฟรีไก่ยิงมาแล้วไก่ยิงเก็บของดูจอกู
พี่มิกเลย
เราไปพันใหม่เว้ยไอ้สัตว์
User disconnected from your channel.
ไม่ใช่ใช่เหรอดักเลยดักเลยดักเลยเดี๋ยวกูลองนี่ให้เป็นไรเอาปะเอาไงนะแล้วแต่อะ เนี่ยผมรอบรอบมาแล้วมาแล้วกูดิขวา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 สองขวาอีกขวาอีกขวาอีก
Double tap.
สวยสวยกูขอพด
เก็บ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 
กูขอพด
เก็บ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 ไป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 ตามมาตามมาตามมา
สวยสวย
เอาไงผมไปต่อปะ
เอ้าไอ้เหี้ยเงินมันเพิ่มเนี่ยหันไปทีเงินมันเยอะกว่าเดิม
Annihilation.
เหี้ยเอามาดีกว่ามั้งเงี้ย
ปืนพี่เต้รถอยู่คนเดียวเลย
เอ้ยเอ้ยเว็บไหนเนี่ย
เออทำไมกูไม่เอาเฟรนนี่ลงวะ
ไปแล้วโอ้ยอีกไม่เดียวไอ้ภูมิเอ๊ะเอ๊ะ
อายุ
ภูมิดูอะไรอ่ะยัดดิ
สามตัวเว้ย
ภูมิเดี๋ยวกูตัดเพื่อนมาได้ภูมิเพื่อนเราวิ่งยิงไปเลย
สามตัวเว้ยโน่สามตัว
Annihilation.
หัวหนึ่งยิงเพื่อนมาอยู่
เออจะเปลี่ยน
เพื่อนมาตายหนึ่งแล้ว
พี่ไม่ลงเซิร์ฟเลย
ไปหายิงคน
ไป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 
Annihilation.
มันกำลังลงวัดลงแล้ววัด
ไอ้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 วัดจะเอาอยู่แล้วมันเอากล้องสั้นอยู่เนี่ย
พี่คิวครับจ้างทำคลิปก่อเหล็กครับพี่
ไม่รับครับผม
ทำไมพี่ไม่รับก่อเหล็กครับพี่
ชอบไม่ชอบตายง่ายเกิน
ไม่อยากเห็นคิวเอ็กเล่นก่อเหล็กกันนะพี่
ก่อนผมยิงหัวทุกเม็ดเลยนะ
Annihilation.
นี่
Annihilation. Ultimate Warrior.
แต่ทุกเม็ดเหรอ สวย